ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ ใครบอกคุณเก้า
เปิดประเด็นบอกเล่าช่วงที่สองสนับสนุนโดย
รู้เรื่อง
ยามาฮ่าฟีโน่หัวฉีด
บอกเก้าเล่าสิบ เรื่องบันเทิง
อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยนะฮะขอบอกว่าจบปริญญาโท
เรื่องการเรื่องงาน
อืม
ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
วิทยาลัยเกษตรศาสตร์อืม
แล้วก็เปลี่ยนตัวเองมาเป็นเชฟแต่หากจะเป็นอาหารไทยที่รสชาติเอกลักษณ์ความเป็นไทยแต่เน้นรูปแบบสวยงามพอสมควรฝีมือของเขานี่ดังไกลถึงภูฏานนะฮะเคยไปปรุงอาหารไทยถวายพระมารดาในสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวันชุกที่ภูฏานมาเรียบร้อยแล้ว
อืม ครับผม ครับ
ขอต้อนรับครับคุณเชษฐ์ภูชิตทะเกิงศักดิ์สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฮะ
อืม
นี่ทั้งหมดคือเมนูที่คุณเอาไปที่ภูฏาน
นี่เป็นไงครับ
อ่าจริงๆท่านเสด็จมาเป็นการส่วนพระองค์เพื่อ
ฮะ
ครับ
เพื่อมาพบผมที่เมืองไทย
อืม
อ๋อเหรอ
คือเมื่อกี้แอบคุยกันหลังเวทีว่า
ใช่ครับ ครับ
เอ๊ะ ไปมีโอกาสทำให้ท่าน ให้ท่านเสวยได้ยังไง
อา
เออ
ฮะ
ก็บอกว่า ยังไงฮะ เล่าเลย
อ่าท่านก็เป็นโชคดีของผมอะนะครับที่ว่ามีพระสหายซึ่งเป็นคนไทย
ครับ ครับ
ฮะคือท่านเสด็จมาเมืองไทยบ่อยอยู่แล้ว
นะครับ ใช่แต่ว่ามีพระสหายที่เป็นคนไทยของท่านเนี่ยมาชิมอาหารของผมแล้วก็ถูกอกถูกใจพูดคุยกันแ
อืม ครับ
ฮะ
ต่ว่าผมก็ไม่ได้ทราบมาก่อนล่วงหน้าว่าท่านเป็นพระสหายอะไรอย่างงี้ครับ
อืม
จนกระทั่งท่านก็ไปพูดคุยไปเล่าถึงถึงผมอะนะครับด้วย
อืม
ครับ
ความที่เป็นวัยรุ่นยุคใหม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทำอาหารแบบแนวพรีเมียมโบราณอาหารไทยอะไรอย่างงี้
อืม
เออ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 
ใช่ไหมครับ
อืม
ก็ท่านก็สนใจมากแล้วท่านก็ขอเลยว่าถ้ามาเมืองไทยเนี่ยขอมามาพบผม
ครับ ครับ
อา
แล้วท่านก็
ปกติคุณทำขายที่ไหน
ตอนนั้นตอนที่ที่เจอพระสหายท่านเนี่ยผมอยู่โรงแรม
เออ โรงแรม
อืม
ใช่โรงแรมอ่าโรงแรมแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
บอกได้ไหม?
แห่งหนึ่ง
อา
ดีกว่า
แล้วตอนนี้ยังอยู่ไหมฮะ
ยังอยู่ครับยังอยู่
ยังอยู่ยังอยู่
โรงแรมอะไรอ่ะบอกมาเลยอ่ะ
<chuckles> อ่าโรงแรมแถวหัวช้าง
แถวหัวช้าง
แถวหัวช้าง
ช้างใช
ทุกวันนี้
่
อ๋อ
คุณก็ยังทำงานอยู่ที่นั่น
ไม่ครับปัจจุบันไม่ได้ทำแล้วครับ
อ๋อไม่ได้ทำแล้ว
ออกแล้วออกแล้ว
ใช่ครับไม่ได้ทำแล้ว
อา
ออกแล้ว
แต่ว่าตอนที่ท่านมามาเป็นการส่วนพระองค์เนี่ยท่านก็ไม่ได้หมายไม่ได้ไปที่โรงแรม
ๆ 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 ครับ
ฮะ
คือท่านไปที่บ้านพระสหายท่าน
อืม ครับ
อ๋อ
ใช่ครับแล้วก็ทำซึ่งในวันนั้นเนี่ย
อืม ครับ
ภาชนะหรือว่าอะไรเนี่ยไม่ได้พร้อมสวยงามขนาดนี้นะ
อืม
ฮะ
เป็นแบบว่าบ้านๆเลยธรรมดาเลยซึ่งอาหารที่ท่านขอมาก็มีแค่ผัดไทยไข่เจียวหรือว่าต้มยำกุ้งธรรมดาเท่าใช่เมนูง่ายๆที่แบบว่าอยากให้เราลองนำเสนอท่านดู
ครับ ครับ อืม อ๋อเป็นเมนูง่าย ๆ อืม ครับ
อืม
ครับ
อืม
แต่ว่าผมก็ได้ create เพิ่มเติมไปบางส่วนอย่างเช่น
ครับ
อะไรบ้างอ่ะอย่างนี้
อ่าบางอ่าอย่างวันนี้ที่ยกตัวอย่างมาก็จะมีหมี่กรอบครับ
หมี่กรอบนี่น่าทานมาก
ใช
มีกรอบนี่คืออะไรฮะความพิเศษเออ
พี่มด่ดำชิมเลย
อืม
วิ่งกินได้แล้ว
อา ขออนุญาตเรียก เรียกเชฟโต๋แล้วกันชื่อเล่น
<chuckles> ครับผมยินดี
เชฟโต
นะครับผม
มีกรอบของคุณพิเศษยังไงฮะ
ครับ
อืม
หมี่กรอบของเรานี่ก็จะใช้กุ้งแม่น้ำมันกุ้งแท้อะไร
เออ
อ
อย่างเงี้ยนะครับจะ
เออเออื
ม
ผัดผัดจนแตกมันดีหอมเครื่องเทศ
อืม อืม
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญของความเป็นส้มอ่าหมี่กรอบคือส้มซ่าส้มซ่านี่ใช่มันหาได้ยาก
อร่อยไหม? อ๋อ ส้มซ่าครับ
อืม
แล้วแต่ว่าถ้าไม่มีนี่คือไม่ใช่หมี่กรอบแน่นอน
อืม ครับอืม
อืม
ครับ
นะนี่คือ
อันนี้คือมัสมั่นเนื้อ
มัสมั่นเนื้อ
มัสมั่นเนื้อ
อืม
อืม
ใช่ครับซึ่งท่านก็โปรด
ให้ผมทานเนื้อไม่ได้อยากชิมมากเลยคุณ
ฮะ
<chuckles>
มดดำชิมต่อเลยครับ
บิมบี้กินเนื้อไม่ได้เหมือนกัน
<chuckles> อา
นะมัสมั่นทำไมถึงทำเป็นมัสมั่นเนื้อ
อืม นั่นน่ะสิ
ก็อันนี้ก็เป็นเมนูขึ้นชื่อของของทางเราใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ
ของทางบ้านเราก็ผมก็เลยอยากนำเสนอว่าเออมาเป็นอาหารที่
ครับ
เรารู้สึกว่ามันมันพิเศษสำหรับคนไทยแล้วก็อยากจะนำเสนอท่านนะครับ
อืม ครับ โชว์นิดหนึ่งแล้วกัน
อืม
นี่เนี่ยฮะ
นะครับนี่ครับถึงจะชิมไม่ได้
โอเค ยินดีครับ
แต่ก็ให้คุณผู้ชมได้น้ำลายไหลกันนะครับ
นะ เอาอย่างนี้แต่สปริงโรลเนี่ยมันเป็นอะไรที่แล้วแต่เวลา
นี่ครับ อืม นี่ครับ
ชาวต่างชาติมาจะต้องพูดถึง
นี่ครับ อื้อ
ครับ
ปอเปี๊ยะ
ฮือ
ปอเปี๊ยะแต่ตัวนี้จะเป็นปอเปี๊ยะ
แต่
นี่ครับ
ปูครับพี่มดดำ
ปอเปี๊ยะปู
ครับ
น่าทานมากเลย
คืออะไรมันแตกต่างจากปอเปี๊ยะทั่วไปยังไงฮะ
ก็ข้างในจะเป็นเนื้อปูแน่นๆเลย
อืม
อ๋อเหรอฮะไหนลองดูสิฮะ
ลองลองชิมดูครับผม
อืม
นะครับขอดูหน่อยนะ
อะไรครับ
ปอเปี๊ยะปูข้างในก็จะเป็นเนื้อขอขอช้อนดูหน่อยนะฮะ
เป็นเนื้อ
ครับ
คือข้างในจะเป็นเนื้อปูหมดเลย
เป็นเป็นใช่จะมีเนื้อปูไม่ไม่หมดครับจะมีตัววุ้นเส้นเหมือนกันมีผัก
ครับ
อ๋อ
อืม
ใช่
ทำไม
อัน
เป็น
ถึงชอบทำอาหารไทยครับ จุดเริ่มต้นในการที่มาเป็นเชฟอาหารไทยครับอืม
จุดเริ่มต้นในการทำอาหารไทยอืมคือจริงๆ
โอ้
ต้องต้องเริ่มจากคุณแม่
ครับ
คุณแม่ก่อนนะครับคุณแม่เคยเปิดร้านอาหารไทยด้วยกันตั้งแต่
อืม
อืม
สมัยเล็กๆกันนะครับแล้วก็ได้ซึมซับมาส่วนบวกกับคุณยายคุณแม่เนี่ย
อืม
อืม
มีบ้านสวน
ครับ
อืม
มีอะไรแบบโบราณโบราณซึ่ง
อืม
มีหลายๆอย่างที่หลายคนที่ไม่รู้จักแล้วเช่นพวกส้มซ่าเองหรืออาหารไทยหลายๆอย่างที่มันหายไปแล้วใน
ครับ อืม
อืม
ครับ
บ้านเรา
อืม
แต่ว่าเรากับคุณแม่เนี่ยถูกปลูกฝังมาโดยคุณยายแล้วก็มี
ครับ
พื้นเพในความเป็นไทยเยอะ
อืม
ครับ
อืม
ผมก็เลยอยากจะนำเสนอในส่วนนี้ซึ่งว่ามันได้หายไปแล้วจริงๆอาหารไทยไม่ได้หายไปไหนเพียงแต่
ครับ
อืม
ว่าไปอยู่ในกลุ่มคน กลุ่มคนเล็กๆซึ่งคนรู้จักน้อยหรือ
อืม อืม
คืออาหารไทย
ไม่ก็อาจจะเข้าใจ
ไทย
ที่ไหน
ผิด
แท้อะที่มันต้องใช้
ไทยแท้จริงๆ
ใช่
วัตถุดิบตรงตามแบบว่าเมนู
อืม
ใช่ครับ
ตามแบบสูตรเขาอะ
อ่ะ
มันถูกเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้วปัจจุบันผมก็เลยอยากจะนำเสนอในจุดนี้
อืม ถูกเออ ครับ
ครับ
แล้วก็มีความภูมิใจที่อยากจะนำเสนอ
อืม ครับ
อย่างนั้นคือ
อันนี้คือผัดไทยครับตัวนี้ที่ท่านท่านขอขอมา
อืมผัดไทยกุ้งสดหรือเปล่าครับ
อันนี้คือสิ่งที่ที่ท่าน
ใช่
นี่ครับ
ท่านท่านขอมา
ขอมาเลย
คุณผู้ชมครับ
ตัวตัวเดียวคือผัดไทยถ้าท่านท่าน
ครับ แล้ว
นี่ครับ
ทรงโปรด
ความพิเศษของคุณที่คุณทำแตกต่างจากผัดไทยทั่วไปคือ
อันนี้ผมเป็นกุ้งแม่น้ำครับเป็น
นี่ครับ
ฮะ
กุ้งแม่น้ำย่างเผามาแล้วก็จะมีตัวไข่หลุมไข่แหนะครับ
อืม ครับ
อ๋อไข่แห่ที่แบบทำแบบโบราณเลย
ครอบมา ใช่ครับ
นี่ครับ
ฮะ
ครอบมา
โอ้โฮ น่าทานมาก
นี่คือเด็กรุ่นใหม่จบจากเกษตร
อ่า
อืม
ปริญญาโท
นะ
ใช่ครับ
คณะอะไรฮะ
คณะวิทยาศาสตร์การอาหารครับ
วิทยาศาสตร์การอาหาร
คัดเป็นแต่ว่าจริงๆก็เรียนเป็นคหกรรมศาสตร์
ก็คือ Food Science นั่นแหละ
อืมอืม
ใช่
ถูกไหมครับ
ฮะ
กึ่งกึ่งครับ
กึ่งๆ
กึ่งกึ่ง
ไม่ถึงไม่ถึงขนาดนั้น
อืม
แล้วทำไมถึงคิดจะแบบอยากจะมาทำเป็นเชฟทำไมเทรนด์ใหม่ของเด็กวัยรุ่นทุกวันนี้อยากเป็นเชฟ
ครับ อืม
ด้วย สังคมผู้บริโภคแล้วก็ อ่า คือยังไงอะ
ครับ
เหมือน ด้วยหนังด้วยด้วย
อืมอืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันดูดูดีดูเท่ใช่ไหมแต่ในยุคของผมเนี่ยย้อนไปสักสิบกว่าปีก่อนเนี่ยยังยังเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ค่อยดีอยู่นะครับ
อืมอืม
อืม
ยังเป็นคนก้นครัวยังเป็นคน
ใช่
อืม
ที่ร้อนเหนื่อยงานหนักอยู่ใช่ไหม
อืม
อืม
ครับ
ครับ
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยด้วยด้วยสื่อต่างๆได้ตีตีอะไรขึ้นมาให้มันดีขึ้นเด็กก็เลยสนใจมากขึ้น
ครับ อืม ครับ
ผมก็ดีใจนะครับ
ครับ
ครับ
แต่ยุคใหม่เนี่ยน่าเสียดายที่เด็กๆส่วนใหญ่ก็จะไปมุ่งเน้นในเรื่องของอาหาร
ขนมปังเบเกอรี่
เออ
เบเกอ
ซะ
ถูก
รี่ขนม
ส่วนใหญ่
หรือว่าอาหาร
อาหารยุ
อืม
ฝรั่งไง
อาหารยุโรป
อืม ครับ
อืม
ใช่แต่
ณวันนี้อยากให้อาหารไทย
อืม
ในฐานะเชฟที่รักอาหารไทย
ครับผม
ครับ
คนไทยอยากให้อาหารไทยไปถึงไหนฮะ
ครับ
ฝากถึงคุณผู้ชมเลยครับ
จริงๆอาหารอาหารไทยนะครับมันชาวต่างชาติเนี่ยรู้จักกันดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าถ้าใครที่สนใจแล้วก็มีใจรักที่จะทำอาหาร
อืม ครับ ครับ
และสนใจอาหารไทยเนี่ยผมอยากให้ศึกษาเรื่องของรายละเอียดความพิถีพิถันของมันเพื่อที่จะให้
ครับ ครับ ครับ
ชาวต่างชาติเองหรือว่าคนไทยเองเนี่ยรุ่นใหม่ๆเนี่ยรู้จักในทางที่ดีในมุมมองที่ถูกต้องนะครับรสชาติที่รสชาติที่
ครับ อืม ครับ
แท้ของอาหารไทยใช่แต่ว่าคุณจะไป
เป็นดั้งเดิมนะ original
create ไปเป็น modern ไปเป็นพรีเมียมไปเป็นอะไรเงี้ยมันหลากหลายมันก็แล้วแต่ให้เป็นตัวของคุณเองได้เสมอได้ตลอดครับผม
อืม ครับ อืม อยากฝากถึงคุณผู้ชมไหมครับ
อืม
ที่ใครอยากจะทานฝีมือ
เออกินอยากจะให้คุณทำเชฟโตอยู่ที่ไหน
เชฟโตเนี่ยทำยังไงฮะ
อ๋อปัจจุบันผมทำให้กับบริษัทเอกชนนะครับจะ
เนี่ยตอนนี้
ครับ
โอกาสที่จะเข้าถึงตัวหมายถึงว่าด้วยผล
อ่ะ
อ๋อ
ผลงานอะไรเงี้ยอาจจะยากนิดนึงแต่ว่าก็มีงานแบบตามอีเวนต์ตามงาน
อืม
คุณรับไหม
ครับ
อาหารต่างๆยินดีครับมีครับ
ต้องรับตั้งแต่กี่คนมีเงินเท่าไหร่ถึงจะกินให้จะให้
อ๋อ
มีเบอร์โทรศัพท์ไหมติดต่อไหม
คุณทำได้
อืม
ครับสมมุติว่า
per head ต่อเท่าไหร่
ถ้าไปไปทางทาง Facebook ได้เลยนะครับชื่อชื่อชื่อนามสกุลภาษาไทยของผมเลยนะครับ
อ่า Facebook ฮะ อ่านี่ครับ เราขึ้นให้แล้วนะฮะตอนนี้นะฮะข้างล่างใต้
อ่า โอเคขอบพระคุณมากครับ
มีเงินเท่าไหร่ถึงจะต้องคุณถึงมาทำให้กิน
จอเลย
<laughs> จริงๆผมไม่ไม่ไม่ค่อยซีเรียสเรื่องเงินนะแต่ว่าถ้าสมมติว่ามีโอกาสพิเศษหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วยินดีที่จะไปเผยแพร่แล้วให้
อืม ครับ
อืม
ให้ให้ความรู้หรือฝีมือในการทำอาหารเงี้ยแชร์กันเรียกว่าแชร์กันดีกว่าผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนเนี่ยมีพื้นฐานแล้วก็มีความสามารถในการประกอบอาหารทุกบ้านแหละอย่างบ้านคุณพี่มดดำเองก็
อืม อืม ครับ
อืมอืม
ใช่ไหมถ้าสมมติพี่มดดำพี่มดดำมีงานเลี้ยงหรืออะไรพิเศษพิเศษเงี้ยอยากจะเชิญผมไปแลกเปลี่ยนความรู้หรือว่านำเสนอ
อืม อืม เออ
อืม
เมนูใหม่ๆเงี้ยผมยินดี
เอาแม่ครัวไปดูด
ไว้โอกาส
นะ
วิชาด้วย
หน้า
ยินดีนะครับ
นะฮะคงจะต้องติดตามท่านผู้ชมครับ
<laughs> ครับผม
<laughs> ครับผม
นี่คือเชฟไทยที่ดังระดับตอนนี้ต้อง โลกแล้วแล้วก็วันหนึ่งน่าจะเป็นเชฟอีกคนหนึ่งที่น่าจับตามองขอบคุณคนรุ่นใหม่ที่ยัง
ครับ ครับผม
ขอบคุณครับ
เอออนุรักษ์อาหารไทยเอาไว้นะฮะ
ครับผม
ขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณมากครับ
ครับ
ครับ
เอาละเดี๋ยวช่วงหน้าวันนี้
ครับผม
สมุนนี่คืออาหารไทยใช่ไหม
ครับผม
ช่วงหน้าเราควรจะมารู้จักสมุนไพรไทย
พูดถึงเรื่องของสมุนไพรไทยที่นอกจากอันนี้คือบำรุงท้องบำรุงร่างกายนะอันนี้บำรุงผิวครับผม
อืม
ให้สาวๆได้มีผิวกระจ่างใสครับสำหรับคนที่กลัวสารเคมีช่วงหน้ากับบอกเก้าเล่าสิบครับ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ